เปิดโผ หก ดาวเด่นน่าจับตามองในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นาทีนี้สปอตไลท์ของทั้งโลกคงต้องหันไปสนใจการแข่งขันกีฬาฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบ แล้วล่ะค่ะ เพราะหลังจากจับฉลากแบ่งสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ทีมบราซิลแชมป์เก่ากลับได้อยู่สายเดียวกับเยอรมนี ซึ่งเป็นรองแชมป์และจะดวลกันเป็นคู่เปิดสนามในรอบแรก เรียกได้ว่าทำให้คอลูกหนังต่างตั้งตารอกันเลยทีเดียวค่ะ ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เยอรมนีแพ้การดวลจุดโทษด้วยสกอร์ ห้าต่อสี่ เรียกได้ว่าเฉียดฉิวกันไปแบบสุดๆ โดยบราซิลนั้นเอาชนะไปได้ด้วยการยิงประตูของเนย์มาร์ แต่เป็นที่น่าสงสัย เพราะรายชื่อนักเตะปีนี้กลับไม่มีรายชื่อชายคนนี้อยู่ในรายชื่อนักเตะของทีมบราซิล และไม่ใช่แค่ทีมบราซิลเท่านั้นที่ไม่เลือกนักเตะเก่ามาลง แต่ยังมีทัพนักกีฬาอีกหลายทีมที่เลือกผู้เล่นหน้าใหม่มาร่วมคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ด้วย โดยจะมีทีมไหนบ้างและคนไหนบ้างที่น่าจับตามอง ไปร่วมรับชมพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง มิเกล โอยาซาบัน จากทีมชาติสเปน เรียกได้ว่าปีนี้สเปนมาแรงจริงๆค่ะ เพราะนักเตะแต่ละคนแทบจะน่าจับตามองกันแทบทุกคนเลย โดยเฉพาะมิเชล โอยาซาบัน แฟนบอลหลายคนคงคุ้นชื่อมิเกล โอยาซาบันเป็นอย่างดี เพราะถึงแม้อายุยังไม่เยอะ แต่หารู้ไม่ว่าเขาเป็นผู้ขับเคลื่อนตัวจริงของเรอัลโซเซดาดมาตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาในตำแหน่งปีกซ้าย และในแต่ละปี โอยาซาบันก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะค่าเฉลี่ยในการพังประตูในฤดูกาลนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะอายุ ยี่สิบสอง ปี ที่หลายคนต้องตั้งตารอกันเลยค่ะ สอง ดาโย อุปมาเกโน จากทีมชาติฝรั่งเศส เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเดอะแบกของฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ เพราะจัดว่าเป็นผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยุคใหม่ ที่นอกจากจะมีความแข็งแกร่งทางสรีระแล้ว ยังมีความคล่องตัวที่ดี รวมไปถึงการเก็บบอลและครองบอลได้ดีอีกด้วย ไหนจะมีการอ่านเกมที่ดี รวมถึงการวางบอลยาวที่แม่นยำแบบสุดๆ แข่งที่จะต้องเจอฝรั่งเศส คงต้องระวังดูโยโอปามาแกโน่หน่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะชายคนนี้น่ากลัวจริงๆ สาม ซูอัสแซดา จากทีมชาติเยอรมัน สังกัดชันเก้ศูนย์สี่ จากเด็กปั้นของไม้ที่ดูไม่มีใครสนใจ แต่พอเวลาผ่านไปเมื่อฉายแววได้ดี ก็เลยได้โอกาสย้ายมาปักหลักกับชันเก้ศูนย์สี่ ชื่อของเขาอาจจะไม่ค่อยได้ยินนัก แต่บอกเลยว่าคนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวการสำคัญที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของทัพราชันสีน้ำเงิน และตอนนี้ยิ่งได้สัมผัสประสบการณ์กับทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่แล้วด้วย ก็ยิ่งทวีความแข็งแกร่งของเขา โดยเขามีจุดเด่นในการปะทะกับคู่แข่ง ชิงไหวชิงพริบ รวมถึงการขับเคลื่อนเกมและการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าทีมไหนที่ต้องเจอเยอรมัน คงต้องคิดหนักหน่อยแล้วล่ะค่ะ สี่ ไอโอนัส ราดู ทีมชาติโรมาเนีย สังกัดเจนัว โดยยืมตัวมาจากอินเตอร์มิลาน ราดูคือหนึ่งในฮีโร่ของทีมชาติโรมาเนียเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเขาสามารถพาทีมไปเล่นโอลิมปิกเกมได้เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งศตวรรษ โดยปัจจุบันสังกัดอยู่กับเจนัว ในการโชเซเรียอาอิตาลี ผลงานของทีมโดยรวมอาจจะไม่ดีนัก แต่ผลงานส่วนตัวตลอด สิบแปด เดือนที่ผ่านมา มันทำให้เขาได้รับรางวัลผู้เล่นชาวโรมาเนียยอดเยี่ยมแห่งปี ในสาขาของนิโคเล โดบริน จริงอยู่ที่ณปัจจุบันมีผู้รักษาประตูในรุ่นราวคราวเดียวกันที่โชว์ฟอร์มได้ดีไม่แพ้กัน แต่สำหรับเขาบอกเลยว่าจัดว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ห้า อุสเซมอาอู จากทีมชาติฝรั่งเศส คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายนักสำหรับชายคนนี้ เพราะเขาได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วกับโอลิมปิกลียงตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา และก็เป็นตัวจริงตัวสำคัญมาโดยตลอดในแผงมิดฟิลด์ จัดว่าเป็นแข้งที่มีพรสวรรค์มากๆ ในด้านของการขับเคลื่อนเกม มีความรวดเร็วคล่องแคล่ว และตัวยามไปกับบอล เท้าไวและวิสัยทัศน์เยี่ยม นอกจากนี้ยังสามารถขยับไปเล่นเป็นปีกได้อีกด้วย นับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลฝรั่งเศส เอาใจเชียร์เป็นอย่างมาก ว่าอยากให้ขึ้นไปเล่นกับชุดใหญ่สักที ส่วนชุดลุยโอลิมปิกเกม ยี่สิบ สองพันยี่สิบ นั้นแน่นอนว่าเขาจะเป็นหนึ่งในตัวความหวังของชาติเลย
หก
ยานคูโต้บราซิล สังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยานคูโต้เพิ่งกลายเป็นนักเตะหน้าใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหมาดๆ นับเป็นการเสริมแกร่งตำแหน่งฟูลแบ็กเพื่อปั้นไว้ใช้ในอนาคต หลังย้ายมาจากคอริติบ้าในลีกบราซิลนี้ จริงๆ ก่อนหน้านี้ยานคูโต้ก็ได้รับความสนใจจากทีมดังอย่างอาร์เซนอลและบาร์เซโลนา ปัจจุบันยังไม่เคยมีใครได้ยลโฉมทักษะและศักยภาพฝีเท้าของของเด็กคนนี้ แต่สื่อในบราซิลต่างมั่นใจกันว่ายานคูโต้จะเป็นหนึ่งในตัวที่น่าจับตามองมากๆในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ พร้อมกับขนานนามเขาว่า ดานี่ อัสเวส คนต่อไปของบราซิล จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ หก ดาวเด่นน่าสนใจจากศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นี้ เรียกได้ว่าแต่ละทีมขนกันมาแบบครบเครื่องเลยทีเดียวค่ะ หลายคนอาจจะเป็นที่รู้จักและหลายคนอาจจะเป็นนักเตะหน้าใหม่ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพวกเขาเหล่านี้จะเอาชนะและสามารถคว้าเหรียญทองมาให้ทีมได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ทีมงานสนามเขียวขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม และรับฟังในช่องนี้นะคะ